ธิเนี่ยใครอยากจะขึ้นมาเป็นเจ้าลัทธิเนี่ยสามารถตั้งได้ รู้ข้อเหมือน pain point ในศาสนาเนี่ยของสาวกนิกายเนี่ยฉันก็เอามาปรับใหม่ แล้วก็ฉันก็ตั้งเป็นลัทธิของฉันเอง ก็จะมีคนที่แบบแบบอย่างนั้นน่ะเข้ามาด้วยนะจนมันถึงมีคำกล่าวว่าถ้าคุณกล้าที่จะตั้งตัวเองเป็นอาจารย์หรือเป็นเจ้าลัทธิเนี่ยคุณจะมีสาวกเสมอ เพราะคนมันหลากหลายฮะร้อยพ่อพันแม่ มันจะต้องมีคนในแบบจริตแบบเดียวกับเราอะที่ชอบแบบเดียวกับเราที่ชอบแนวคิดอย่างเงี้ยเข้ามาอาจจะมีมากมีน้อยสามคนห้าคนแต่มันมี แต่ถ้าได้เยอะเลย อาจจะเป็นลัทธิที่แบบใหญ่โตหรือได้เยอะเข้าไปอีกนะจากลัทธิเนี่ยอาจจะแปลงกลายเป็นอีกศาสนาหนึ่งก็เป็นไปได้ อันนี้เป็นวิถีการดำเนินมาที่แบบตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ที่เรียกว่าเป็นความเชื่อความเชื่อเราเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เราเชื่อเรื่องฟ้าผ่าเป็นการลงโทษจากพระเจ้าแบบนั้น อันนี้ก็เป็น belief เป็นความเชื่ออ่ามาถึงเนี่ยเรื่องของลัทธิพอลัทธิปุ๊บไอ้ลัทธิไหนที่คงทนต่อกาลเวลามันก็กลายไปเป็นเรื่องของศาสนา ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะจะมองมุมหนึ่งก็เป็นการเคลื่อนตัวไปของระบบความยึดมั่นในความมั่นคงทางจิตใจของมนุษย์เป็นปกติวิสัยนะแต่มองมุมหนึ่งมันก็เป็นข้อควรระวังเหมือนกันสำหรับพวกเราปัจเจกซึ่งไม่ได้จะตั้งตัวเองเป็นเจ้าลัทธิเนี่ยว่าต้องระวังอย่างไรเอ๊ะไออันเนี้ยมันเหมือนจะดีแต่จริงๆมันดีจริงไหมดังนั้นเราต้องพิจารณาให้ดีครับว่าลัทธินั้นน่ะแก่นของมันคืออะไรเพราะอย่างที่ผมบอกเนี่ยเจ้าลัทธิเนี่ยใครตั้งก็เป็นได้อะแล้วหลังๆไม่ใช่หลังๆอ่ะที่จริงมันเป็นคำสอนมาดึกดำบรรพ์แล้วด้วยนะว่าถ้าคุณอยากจะตั้งลัทธิเนี่ยมีงานที่คุณต้องทำเนี่ยหกงานก็คือในการสะสมสาวก ซึ่งวิธีการสะสมสาวกเนี่ยเขาใช้หลักของจิตวิทยาว่าถ้าคุณสามารถให้ สี่ถึงหก สิ่งนี้กับคนที่เข้ามาหาคุณได้เนี่ยคนนั้นจะแปลไปเป็นสาวกของคุณ